ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่หกกลางพงไพรเขียวชุ่มบางครั้งมีเสียงสัตว์อสูรแผ่คำรามเป็นระยะระยะ สร้างความแตกตื่นแก่นกกาบนคาคบไม้จนบินหนีกระเจิดกระเจิงบรรยากาศเขม็งเก่ง บริเวณสูงชันแห่งหนึ่งถูกปกคลุมไปด้วยร่มไม้ด้านล่างลงไปปีแตกเป็นช่องเขาขนาดใหญ่มองจากมุมไกลเนี่ยจะเหมือนกับภูเขาแห่งหนึ่งสองฟากฝั่งประดับประดาได้หุบเขาความสูงของมันนั้นไม่สามารถปีนป่ายได้แต่กลับปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาทึบทางเข้ามีเพียงทางเดียวคือทางเข้าเล็กๆยามนี้ในหุบเขามีคนกลุ่มใหญ่ยืนออกันอยู่สีหน้าแต่ละคนเนี่ยซีดเผือกอย่างมากเหมือนกับว่าผ่านพบเจออะไรบางอย่างมา แต่แววตากลับไม่เกิดความลุกลี้ลุกลนเลยแม้แต่นิดเดียวพวกเขากลับยืนออกันคอยจับจ้องทางเข้าทางออกเพียงทางเดียวของหุบเขาอยู่คนในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่มีอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเท่านั้นและค้ากันไประหว่างบุรุษและสตรีต้องบอกว่าภายในกลุ่มคนเหล่านี้ กลับมีบุรุษและสตรีบางคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะเป็นอาจารย์ที่คอยมาคุมดูแลความปลอดภัยให้กับเหล่าบรรดาเด็กๆเหล่านี้ตอนนี้พวกเขาต่างจ้องมองไปทางทางเข้าทางออกอย่างตาไม่กระพริบ ผู้อาวุโสอู่ตอนนี้ทำอย่างไรคนของหุบเขาอัคคีปีศาจปิดล้อมปากทางเข้าเอาไว้หมดแล้วหนำซ้ำผนังผารอบๆยังรื่นมากเว้นแต่ระดับกษัตริย์คนอื่นๆไม่มีทางหนีออกไปได้พอได้ฟังแบบนั้นผู้อาวุโสคนดังกล่าวที่กับพายกระบี่ยักษ์เอาไว้ก็หันกลับมาบุคคลผู้นี้ก็คืออู่เหาเพื่อนสนิทของเซียวเหยียนที่ก่อตั้งพรรคศิลามาด้วยกันในปีนั้นอู่เหาในวันนี้สุขุมเยือกเย็นกว่าสองปีก่อนมากต้องบอกว่ากลิ่นอายโลหิตที่เคยอาบทั่วตัวเขาก็เริ่มเบาบางลงไปแน่นอนนี่ไม่ได้หมายความว่ากลิ่นอายดังกล่าวลดน้อยลงไปแต่อู่เหาสามารถเก็บงำกลิ่นอายดังกล่าวเอาไว้ในกายได้ถ้าอู่เหาในสมัยก่อนเปรียบได้กับกระบี่โลหิตตอนนี้ก็เป็นกระบี่โลหิตที่ถูกเก็บเอาไว้ในฝักแต่เมื่อใดที่ออกจากฝักกระบี่ดังกล่าวจะเงาวับและคมมากกว่าแต่ก่อนรอก่อนหวังว่าพวกหมายตีจะหนีรอดไปได้ขอเพียงพวกเขาส่งข่าวออกไปผู้แก่งกล้าของสถานศึกษาที่อยู่ใกล้เคียงน่าจะรุดมาช่วยทัน หุบเขาอัคคีปีศาจที่น่าตายถ้าข่าวนี้ออกไปได้ต้องให้พี่เซียวรี่คิดบัญชีพวกมันให้สาสมด้านข้างสตรีหน้าสาสวยรูปร่างสูงเพียวในชุดเครื่องแบบอาจารย์นางหนึ่งก้าวออกมา สตรีนางนี้ไม่ใช่ใครก็คือญาติผู้พี่ของเสี่ยวเหยียนที่อยู่ในสถานศึกษาเจียนนั่นตลอดเสี่ยววี่นั่นเอง ได้ยินคำพูดของเสี่ยววี่ทางด้านอูเหาทำเพียงพยักหน้าและกล่าวว่ากลัวแต่ว่าเจ้าพวกนี้จะไม่มอบโอกาสนั้นแก่พวกเราน่ะสิ ไม่ทันจบคำสีหน้าอูเหาก็เปลี่ยนไปพร้อมกล่าวเตือนเหล่าบรรดาพวกอาจารย์ว่าพวกเจ้าระวังด้วยคุ้มกันพวกนักเรียนให้ดีคนของฝ่ายตรงข้ามคล้ายมีความเคลื่อนไหวแล้ว พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยววี่และอาจารย์คนอื่นหน้าเสียด้วยทันทีต่างแยกย้ายกันป้องกันนักเรียนเอาไว้เฮ้อเฮ้อนึกไม่ถึงว่าจะเป็นอูเหากระบี่โลหิตผู้โด่งดังแห่งสถานศึกษาเจียนนั่นช่างเป็นเกียรติจริงๆเหนือปากทางเข้าเงาคนชุดเทาสายหนึ่งก็คือปีกปานยุทธพร้อมกับกาวออกมาและด้านหลังคนชุดเทานั้นก็ยังมีคนชุดดำอีกสิบกว่าคนที่ส่งสายตาฆ่าฟันมาให้กับกลุ่มนักเรียนนี้คนของหุบเขาอัคคีปีศาจชอบทำพฤติการลับๆล่อๆเก่งจริงๆลงมาสู้กับข้าตัวต่อตัวสิฮ่าฮ่าชื่อเสียงของผู้อาวุโสกระบี่โลหิตดังกระฉ่อนทั่วแดนอัธการแน่นอนวิธีการต่อสู้ชนิดไม่กลัวตายนั้นยิ่งระบือรือรั่น สนั่นหูเลยทีเดียว ผู้พูดนั้นคล้ายว่าจะเป็นระดับกษัตริย์เช่นเดียวกันสายตาของอูเหายิ่งเคร่งเครียดมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าตอนนี้เขาจ้องมองระดับกษัตริย์สองคนที่เหินเวหาอยู่ตอนนี้ระดับกษัตริย์สองคนนี้มีพลังไล่เลี่ยกับเขานั่นก็คือระดับกษัตริย์สี่ดาวเขาคิดในใจว่าถ้าสู้หนึ่งต่อหนึ่งเขาไม่แพ้แน่นอนแต่ถ้าสองต่อหนึ่งเขาอาจจะแพ้แต่เขาคิดในใจแล้วว่าถ้าต้องต่อสู้จริงๆต่อให้ตายเขาก็จะทุ่มสุดหน้าตักเพื่อทำให้สองคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุผลที่คนเหล่านี้ปิดล้อมพวกอูเหาไว้ก็เป็นเพราะว่าขยาดกับวิธีการต่อสู้ของอูเหาที่แลกด้วยชีวิตนั้นพวกเขามีตำแหน่งไม่ต่ำต้อยในหุบเขาอัคคีปีศาจดังนั้นการจะต้องเอาชีวิตมาแลกกับอูเหาเพียงคนเดียวมันไม่คุ้มค่าเลยแม้แต่นิดเดียวผู้อาวุโสอูเหาถ้ายอมจำนนแต่โดยดีข้าขอรับรองจะไม่ทำร้ายนักเรียนของสถานศึกษาเจียนนั่นว่าอย่างไรเจ้าเห็นข้าเป็นเด็กทารกสามขวบหรือไรถ้าข้าตกอยู่ในกำมือของพวกเจ้าจุดจบคงน่าสมเพชยิ่งกว่าตกตายในสนามรบสิบเท่า อูเหากล่าวต่อว่าชนชั้นมุสิตไร้ชื่อดีแต่มุดหัวซ่อนหางไม่กล้าต่อสู้กับข้าโดยตรงเสียชื่อหุบเขาอัคคีปีศาจจริงๆเฮ้อเฮ้อผู้อาวุโสอูเหาไม่ต้องมาใช้วิธียั่วยุพวกเราข้ารู้พวกเจ้าฝากความหวังไว้กับคนที่หลบหนีออกไปนั้นแต่แผนนี้อาจไม่สำเร็จผลอย่างที่คิด อาศัยระดับเซียนบาดเจ็บคนหนึ่งซ้ำยังพกพาตัวถ่วงอีกคนก็คิดจะรอดพ้นจากการไล่ล่าสังหารของยอดฝีมือของหุบเขาอัคคีปีศาจพออูเหาได้ยินแบบนั้นหน้าเสียเลย คิดว่าตัวเจ้าคนเดียวจะคุ้มครองคนทั้งกลุ่มได้หรือเฮ้อเฮ้อรอผู้อาวุโสสี่ของหุบเขาอัคคีปีศาจมาถึงก่อนดูว่าเจ้ายังกล้าโอหังหรือไม่จุจุสาวๆของสถานศึกษาเจียนันหน้าตาไม่เลวแต่ละคนยังทำท่าจองหองอีกเดี๋ยวต้องฉุดกลับไปอบรมให้หนักสักรอบจากนั้นเอาไปประมูลขายต่อพอได้ยินวาจาหยาบช้าแบบนั้นอูเหาเองก็ระเบิดความโมโหออกมาจ้องมองระดับกษัตริย์ดังกล่าวพวกตัวบัดซบหุบเขาอัคคีปีศาจช้าเร็วข้าจะพวกเจ้าเหลือแต่วิญญาณภายใต้คมกระบี่ของข้า ฮ่าฮ่าเด็กน้อยเจ้าเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ก่อนเถิดคำพูดของอูเหาทำให้ระดับกษัตริย์สองคนหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะนี้ทำให้เด็กสาวหลายคนตื่นตระหนกอย่างมากเนื่องจากต่อให้พวกนางจะมีภูมิหลังอย่างไรแต่ที่นี่คือแดนอรรถกาศที่ไร้ซึ่งอารยธรรม ภูมิหลังสำหรับที่นี่ไม่มีประโยชน์อันใดคงต้องบุกตะลุยออกไปแล้วไม่เช่นนั้นรอจนผู้อาวุโสสี่ของหุบเขาอัคคีปีศาจมาถึงคงหมดสิ้นโอกาสจริงๆอาจารย์ทั้งสี่พวกท่านร่วมมือสกัดข้าศึกพร้อมกับข้าเสี่ยววี่เจ้าพาคนตีฝ่าออกไปเอิม เสี่ยววี่เข้าใจอย่างดีว่าการยับยั้งที่อูเหาพูดมานั้นก็คือการเอาชีวิตเข้าแลกกับการต่อสู้ในครั้งนี้ตัวนางตระหนักอย่างดีอูเหาจับกระบี่ยักษ์และบุกเข้าไปเข้าหาระดับกษัตริย์ทั้งสองตามมาด้วยเด็กนักเรียนกลุ่มใหญ่ที่ตามติดกันถึงแม้ปานยุทธเพียงสายเดียวจะแลดูแทบทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าหลายสายรวมกันก็ยังสามารถต่อสู้ได้ เฮ้อเฮ้อจะสู้ตายแล้วหรือสกัดพวกมันไว้เห็นการเคลื่อนไหวดังกล่าวระดับกษัตริย์ทั้งสองก็ตวาดสั่งคนของตนเองหลังจากสิ้นเสียงตวาดก็มีบุคคลชุดดำกระโจนออกมาจากป่าพร้อมบุกโจมตีไปทางอูเหาฆ่า เห็นคนชุดดำเหล่านั้นทางอูเหาทำการกระแทกดาบลงบนพื้นรังสีของดาบนั้นกระแทกคนชุดดำหลายคนกากโลหิตออกมาเลือดสีแดงฉานสาดกระจายไปทั่วแต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการถาโถมของเงาคนชุดดำเหล่านั้นได้พวกเขายังคงง้างอาวุธขึ้นเตรียมตัวจะปะทะกับอูเหาตลอดเวลานักเรียนของสถานศึกษาเจียนนันประจันหน้ากับเงาคนชุดดำเหล่านั้นปานยุทธลักทลายสาซัดกันไปทั่วทั้งคู่ต่างตาแดงก่ำถึงแม้จะกล่าวว่าเหล่าบรรดานักเรียนเหล่านี้ประสบการณ์การฆ่าฟันจะไม่โชคโชนแต่เหนือกว่าที่พื้นฐานของพวกเขาพอพวกเขาทำการรวมพลังกันเพื่อต้านรับศัตรูก็สามารถหยุดยั้งการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ได้ขบวนทัพกลุ่มนี้มีอูเหาเป็นหัวหอกคอยนำทัพบุกตะลุยไปเบื้องหน้าแต่ในจังหวะที่กำลังจะถึงทางออกนั้นกลับมีพลังปานยุทธสองสายจากเวหาพุ่งเข้ามาโจมตีอูเหาเองก็รับท่าโจมตีด้วยรังสีกระบี่เช่นเดียวกันจนสุดท้ายทั้งสองปะทะกันอย่างดุเดือดหลังการปะทะดังกล่าวทำให้ระดับกษัตริย์และอูเหาต่างถอยกันไปคนละก้าวแต่อูเหาปรากฏหยาดเลือดขึ้นที่มุมปากของเขา แต่พอหันไปมองระดับกษัตริย์ทั้งสองคน ทางด้านของอูเหากลับพบว่าพวกเขาเพียงชาที่มือเท่านั้น รู้สึกได้ว่าเจ้าพวกนี้เป็นพวกไม่กลัวตาย อูเหาหน้าแดงก่ำ จ้องมองสองระดับกษัตริย์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เขาคิดได้เลยว่าตอนนี้มันไม่สามารถยืดเยื้อให้ยาวไปกว่านี้ได้แล้ว เขาเลยทำการเรียกปานยุทธที่เป็นหมอกโลหิตออกมาปกคลุมทั่วร่างกาย ไล่เห็นท่าทีอูเหา ระดับกษัตริย์สองคนนั้นหน้าเปลี่ยนสีโดยทันที ในจังหวะที่อูเหาเตรียมจะสู้ตายกลับปรากฏเสียงหัวเราะเสียงหนึ่งดังขึ้นมา ฮือฮือสมกับฉายากระบี่โลหิตโดยแท้ ปานยุทธเจือกินคาวเลือดชนิดนี้ นอกจากฟ้าเหล่าเจ้าสำนักโลหิต ในอดีตนี่จัดเป็นปานยุทธที่เจือกินคาวเลือดรุนแรงที่สุด เท่าที่ข้าเคยเจอมา ได้ยินเสียงหัวเราะแหบผ้านี้ ระดับกษัตริย์ทั้งสองคนของหุบเขาอัคคีปีศาจพันดีใจใหญ่ ส่วนพวกอูเหากลับหน้าขาวซีด อูเหาค่อยๆเงยหน้าขึ้น เพียงเห็นบนนภาอากาศนั้น ผู้สูงวัยชุดเขียวคนหนึ่ง รอยค้างกลางหาว พลังสภาวะแก่งกล้ากว่าระดับกษัตริย์ มากโขแพร่กระจายออกมา โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับหน้าไปแล้วเด้อ